สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีอุบล ประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับดิฉันนลินทราคณิกุลค่ะ สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ ทางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้เป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขัน วิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ในรอบคัดเลือกจังหวัดค่ะ ที่โรงยิมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี นายสุทธินันท์บุญมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเจ้าภาพการจัดการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รอบคัดเลือกระดับจังหวัดโดยจังหวัดอุบลราชธานีได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในรอบคัดเลือกระดับภูมิภาค การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลสำหรับนักเรียนประถมศึกษารุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ชายหญิง ประเภททีมชายจำนวน สิบ ทีม และประเภททีมหญิงจำนวน สิบ ทีม มีนักกีฬาจาก สิบ จังหวัดเข้าร่วมในการแข่งขันประกอบด้วยจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดยโสธร และจังหวัดอุบลราชธานี การจัดการแข่งขันครั้งนี้เป็นนโยบายสำคัญของทางรัฐบาล ส่งเสริมสนับสนุนให้การกีฬาก้าวหน้าแพร่หลาย และกระจายไปสู่ท้องถิ่นทั่วประเทศ โดยให้นักเรียนได้มีโอกาสเล่นกีฬาเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ และพัฒนาทักษะกีฬา เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ เสริมสร้างความมีระเบียบวินัย มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย อีกทั้งเพื่อคัดตัวนักกีฬาตัวแทนนักกีฬาระดับภูมิภาคไปร่วมแข่งขันในระดับประเทศและระดับชาติต่อไป หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานี โดยการนำของนาวาเอกเฉลยเกษมคุณารัตน์ผู้บังคับการนรขเขตอุบลราชธานี ตรวจยึดไม้พยุง หนึ่งร้อยสี่ ท่อนค่ะ ที่กำลังเตรียมการขนย้ายข้ามแม่น้ำโขงไปยังประเทศเพื่อนบ้าน หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนรขเขตอุบลราชธานี โดยการนำของนาวาเอกเฉลยเกษมคุณารัตน์ผู้บังคับการนรขเขตอุบลราชธานี รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบขนไม้พยุงมาจากนอกพื้นที่เข้ามาในเขตรับผิดชอบ จึงประสานไปยังร้อยเอกธนพลพงเสือ รองหัวหน้าชุดทหารกองกำลังสุรนารีเขมราช เจ้าหน้าที่จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า อุบลราชธานี ร่วมกันวางแผนเข้าจับกุม พบกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ สิบ คนกำลังขนไม้พยุงออกจากรถเข็น ห้า คัน ลงใส่เรือยนต์หางยาวหนึ่งลำ ที่จอดเทียบท่าอยู่เพื่อนำไปขนย้ายไปยังประเทศฝั่งเพื่อนบ้าน ทางเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อตรวจค้นจับกุม เมื่อรู้ว่าเป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่ กลุ่มชายดังกล่าวจึงได้พากันกระโดดขึ้นเรือหางยาวหนีไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านหลบหนีไปได้ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดไม้พยุงจำนวน หนึ่งร้อยสี่ ท่อน ขนาดความยาว หนึ่ง เมตร มูลค่าประมาณ สามแสน บาท ทั้งนี้นาวาเอกเฉลยเกษมคุณารัตน์ ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง เขตอุบลราชธานีกล่าวว่า ในระยะหลังมานี้กลุ่มมอดไม้ได้มีการลำเลียงขนย้ายไม้ออกจากป่า โดยการตัดท่อนให้สั้นลงจากนั้นจะลำเลียงด้วยรถเข็นออกมาจากป่า เพื่อเป็นการคล่องตัวและสะดวกในการขนย้าย ทั้งในป่าและบนท้องถนน โดยมีนายทุนเข้าไปรับซื้อถึงในป่าในราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท จึงรวบรวมของกลางทั้งหมดส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรชานุมาน จังหวัดอุบลราชธานี ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ซึ่งพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ อยู่ในเขตรับผิดชอบของนรข.อุบลราชธานี ตำรวจชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีได้สนธิกำลัง ทหารป่าไม้บุกทลายโรงงานแปรรูปไม้อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ บนพื้นที่กว่า สิบ ไร่นะคะ ซึ่งตรวจยึดไม้พยุง สองร้อย ท่อนที่ซุกซ่อนอยู่ในสระน้ำและไม้ประดู่แปรรูป ซึ่งมีมูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาทค่ะ พันตำรวจเอกสมภารมุทาพร ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน หัวหน้าชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีกลุ่มนายทุนเข้ามาลักลอบตัดไม้พยุงและไม้ประดู่ พร้อมทั้งตั้งโรงงานแปรรูปที่มีบริเวณสวนปาล์มบ้านหนองแปน หมู่ที่ สาม ตำบลห้วยขา อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี จึงได้สนธิกำลังกับทหารชุดปฏิบัติการทางยุทธวิธี กองกำลังสุรนารี ทหารพรานกองร้อยที่ สองหกศูนย์หนึ่ง เจ้าหน้าที่ป้องกันรักษาป่าที่อบแปด กว่า ยี่สิบ นาย กระจายกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นที่บริเวณสวนปาล์ม ซึ่งเป็นของนางสาวเรียงแก้วศรีวินันท์อายุ ยี่สิบหก ปี อยู่ที่กรุงเทพมหานคร พบไม้พยุงวางกระจัดกระจายกันอยู่บริเวณสวนปาล์ม บนพื้นที่กว่า สิบ ไร่ อำพรางด้วยการนำปีกไม้เศษไม้มากองทับกันไว้ และพบไม้พยุงที่แปรรูปเป็นแผ่นและที่ซุกซ่อนอีกไว้ในสระน้ำ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้นำขึ้นมาได้แล้วกว่า สองร้อย ท่อน และยังมีอีกจำนวนมาก เนื่องจากสระน้ำมีขนาดใหญ่และน้ำลึกมาก จึงต้องประสานกับนักประดาน้ำมางมขึ้น ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบบ้านร้างอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าสวนปาล์มดังกล่าว โดยหลังแรกพบภายในดัดแปลงใช้ในการแปรรูปไม้มีร่องรอยขี้เลื่อยจากการแปรรูปไม้จำนวนมาก และพบไม้ประดู่ขนาดความกว้าง แปดสิบ เซนติเมตร ยาว สอง เมตร สิบ แผ่น ซุกซ่อนอยู่ในฉางข้าว และบ้านหลังที่สองพบอุปกรณ์ในการเลื่อยไม้ เครื่องปั่นไฟ และไม้แปรรูปขนาดหน้า หก เซนติเมตร ยาว ห้า เมตร ยี่สิบ แผ่นและไม้พยุงที่เป็นท่อนที่รอการแปรรูปวางกระจายอยู่รอบบ้าน ซึ่งไม้ทั้งหมดถูกลักลอบตัดมาจากเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย เจ้าหน้าที่จึงนำไม้ของกลาง อุปกรณ์ในการกระทำผิดมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรห้วยขา อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหารจับกุม สอง ผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางยาบ้า หนึ่งร้อย เม็ด และตรวจยึดทรัพย์ตามพรบมาตรการในการปราบปรามผู้ที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มูลค่ากว่า สอง ล้านบาทค่ะ พันตำรวจเอกไพโรจน์มังคลา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี แถลงผลการกวาดล้างจับกุมโดยเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที พันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์แสงจันทร์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหาร พันตำรวจโททเศรษฐานัททิพย์ รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน พันตำรวจโทยุทธนาไตรทิพย์ พันตำรวจโทมรกตภูมิพลศักดิ์ สารวัตรสืบสวนสอบสวน พันตำรวจโทเอกวุฒิราชเหนือ และพันตำรวจตรีสราวุธแก้วใส ร้อยตำรวจเอกอุทานบุญจูง สถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหาร ได้ร่วมกันจับกุมตัวนางศรีดาหรือศรีบุญยงอายุ สี่สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าแปด หมู่ แปด ตำบลโพไซ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนางอุดมหรือดมหลักทอง อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหกสอง หมู่ แปด ตำบลโพไซ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน หนึ่งร้อย เม็ด ห่อด้วยพลาสติกใส แล้วพันเทปด้วยเทปกาวสีดำพันรอบ จำนวนหนึ่งห่อ ตรวจยึดได้จากสายลับ โดยสายลับได้จากการล่อซื้อธนบัตรไทยฉบับละ หนึ่งพัน บาท โทรศัพท์มือถือยี่ห้อโนเกียสีดำจำนวนสองเครื่อง โดยกล่าวหาว่าร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย เหตุเกิดที่บริเวณถนนภายในบ้านสร้างแก้ว ใกล้บ้านเลขที่ สิบแปด หมู่ แปด ตำบลโพไซ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ทำการบันทึกการตรวจยึดเพื่อตรวจสอบตามพรบมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งจากการสืบสวนเชื่อว่าทรัพย์สินดังกล่าวน่าจะได้มาจากการจำหน่ายยาบ้าตามพรบมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พศสองพั พันห้าร้อยสามสิบสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แสดงตัวเพื่อทำการยึดไว้เป็นจำนวนมาก อาทิเช่น รถยนต์กระบะแคป ยี่ห้อนิสสันนาวาร่าสีบรอนซ์ หมายเลขทะเบียน บใบไม้หอหีบ สองแปดแปดหก อุบลราชธานี จำนวนหนึ่งคัน ราคาประมาณ หกแสน บาท รถไถนาคูโบต้าสีส้ม ต่อเต่าคอควาย หกหกสามหนึ่ง อุบลราชธานี จำนวนหนึ่งคัน ราคาประมาณ สี่แสน บาท รถไถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น สี่เจ็ด จำนวนหนึ่งคัน ราคาประมาณ หกแสน บาท รถเกี่ยวข้าวคูโบต้ารุ่น ดี ซี เจ็ดสิบ ซึ่งรวมมูลค่าทรัพย์สินทั้งสิ้นประมาณ สองล้านเก้าแสนสามพัน บาท ปิดท้ายกันด้วยการพยากรณ์อากาศจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ดิฉันและทีมข่าวทีวีอุบลของเราต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็นวีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า เก้าสิบสาม ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี วี Cable สมัครวันนี้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง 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 ห้า และ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด
พร้อมแชร์ประสบการณ์ใหม่ ซี ที เอช Broadband ที วี ครบทุกความบันเทิงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี ถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H. We share.
ติดตั้งวันนี้ดูฟรี หนึ่ง ปีถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว ซี ที เอช Broadband ที วี พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี มากถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H, we share.